สวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ โธ่ย่ามยืดเลยบ่เนี่ยวะ
แสดงกันนะครับคนที่ มากันมาสักการผ่านขึ้นรู้แน่ให้นะครับ
กูไทยเลยไปละ ไทยเลยไปเลย ไปพุ่นละ มันไปทั่วโลกเลยนี่ บ่ได้ลงเฟซ ลง YouTube เปิดบ่มี YouTube เลย แต่เห็นเจ้าของอ่ะ โอ้ย่ามยืดเลยบ่เนี่ย พูดเหรอ งานบุญกฐินวัดผู้วัดนะพี่น้องเนาะตำบลคำแคนอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เป็นงานวัดผู้วัดงานบุญกฐิน สิเป็นโรงทานนะพี่น้องเนาะมีหลายบ้านเพิ่นมา เป็นโรงทาน
ต่อจุดหมายของเราคือ เรื่องแม่ไม่ได้เดี๋ยว ต่อแถวเหรอ อัจฉริยะ
โอ้
ของประกาศยิ่งผมหรอกมั้ง เดี๋ยวหอเนาะ เดี๋ยวหน่อยใช่
เปิดอยู่ในแถวหรือเขาตันไหม
แล้วออกไปด้านพี่น้อง ไปด้านซ้ายด้านขวา โอ้สุดๆคนหลายมันเหรอวะ
เอากระตามาใส่เอา
เอาตามาหาบมาเลย
กระตามาใส่เอาเด้อ
เอาตาไปหาบอยู่บ้านหมดจังคนเอาบ่มาแจกยาก
ตามาใส่เอาเด้อ
ครับงานบุญกฐินครับ ก็มีคนหลายบ้านเนาะมาทำบุญด้วยกัน มาทำบุญหรือมาเอาของแจกมาจากไหน <laughs> คนหลายคนหลาย เป็นหยังเป็นหยัง <laughs> ได้บ่ทุกคนได้บ่ทุกคน ของแจกได้บ่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ได้บ่ทุกคน เด็กทั้งรถนะพี่น้องเด้อรถแล่นมาเด้อพี่น้อง เอาพี่นะพี่นะพี่
ไม่เขียนเอาผมก็ย่างใช่ป่ะ
หลีกรถหลีกรถ
คนไหนก็รถ
รถไปบ่ได้ ถอยมาพี่ถอยมาพี่
เนี่ย
เออ เห็น มาเถอะพี่นะพี่ แล้วความยากกันได้บ่ทุกคน ยุ่มยำยุ่มยำแล้วมัน
นี่ขอบคุณมากครับกับร้านน้อง อย่าลืมเสียกันเด้อพี่น้อง มาปูนะครับ
เอาพี่น้องเอาได้กันทุกคนนะพี่น้องเด้อ
มันว่า อาเรียงหมูกระทะกะ
ได้ทุกคนได้ทุกคนครับ
ที่นี่แซ่บฮอดลูกฮอดหลานครับ มันมาแซ่บพอ
ได้ลูกข้างหลัง
ขึ้นเงินครับ นี่
บักเอาเด้อล่ะ
อาเรียงดอนเมือง
เอาหลังด้านหน้ามีเบิดของอ่ะพี่น้อง
กำลังโปรโมทได้ไหมไม่นี่ บ่เป็นยังครับเขาเหลืออีกกล้องนึง
ไปด้านหน้าไปก่อน
ได้เบิดทุกคนมาเนี่ย
ของได้เบิดทุกคนนะพี่น้องเด้อ
เก็บเอาเสียงมันแม่เจ้า
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ต่อแถวครับต่อแถว
หาเก้าไปสูงสาม
ถือไปให้ท้ายถูกไหมเอา
กาดก็มี
ไปน้องเสียงมาแจกกันบ่ นี่แหละเพิ่นออกมา ผู้ให้สุขใจกว่าผู้รับ
โอ้แจกจุใจแล้วตัวนี้แม่ ได้บ่สุกคน
เอาไปกินยาวไป
มาเด้อครับมาเด้อเนื้อย่างเหลือมาหลายสุดแล้วฝากเข้ามา
ขาย
เนื้อย่างเหลืออยู่3สุดฝากเข้ามาครับฝากเข้ามา
เฝ้ามาเฝ้ามา
แต่ครับผู้ให้สุขใจกว่าผู้รับ
เนื้อย่างเหลือมาหลายแล้วครับฝากเข้ามาฝากเข้ามา
อ๋อยังเนี่ยที่ตายด้วยลูก ผ่านแล้ว
เพื่อนก็เลยมาหลายเท่านะ
ไอ้มี่ฝากมาเลยมี่ฝากเข้ามาระวังลมระวังลม
บัวบ้าเด็กเก๊กมาน้ำมู
บ่เป็นบ่หูตะบานเลยในบูหน่อยเก๊ก
หยุดเลย พี่ป้าเล่นอะไรลูกเล่นกับพี่
ครับ ขอนำเรียนนะครับญาติธรรมนะครับมานะครับ
ครับพี่น้องได้บ่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ปันแจกทุกคนได้ทุกคนนะพี่น้อง
ที่ยังมี นะครับ
ยังมีอีกอยู่ยังบ่ทันได้เบิดนะพี่น้องยังเหลือหลายอยู่
เชิญนะครับทางโรงครัวเด้อ
ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องเด้อ
อัธยาศัยนะครับเข้า
ยังเหลือหลายอยู่
มีการบริการ
ของแจกของแถม เป็นโรงทานนะพี่น้องเนาะงานบุญกฐิน ที่วัดผู้วัด
แวะเวียนไปตาม โรงทานต่างๆนะครับ ขอเชิญพี่น้องเฮานะครับหิว กะแวะมานะครับโรงทาน โรงครัวนะครับ โรงครัวของเฮานะครับเป็นโรงครัวกลางนะครับเฮาบ่ได้บริการ ทั่วถึงขอกราบประทานอภัย
ยังสิมีมาเรื่อยๆอยู่
ไปยังญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาทำบุญมื้อนี้นะครับ เฮากัน เชิญนะครับตามอัธยาศัยของเฮานะครับ หิว กับแวะมาโรงครัวกลางนะครับ อาหารเฮามื้อนี้ก็ตามเกิดตามมีเนาะพี่น้องเนาะ ขาดตกบกพร่อง ขาดเหลือ ก็อีก็เป็นบางสิ่งบางอย่างขอกราบประทานอภัยนะครับ
นี่เป็น ขนมจีนเด้อขนมจีน
โอกาสนี้เฮาก็
ครับพี่น้อง ของแจกกะ
หมูกระทะ
แจกมาหลายแล้ว จนจะเบิดแล้วพี่น้องเนาะ
ขนมจีนเด้ออย่าเอาไปหลายเด้อมันจะบูด
การต้อนรับขับสู้นะครับอาจจะบ่
อันนี้แจกปะเนี่ย
เต็มที่นะครับเพียงพอ
อะไรมันจะบูด บัดเอ้
ขอกราบประทานอภัยพี่น้องเฮานำนะครับ
ว่ามันแจกแหม ไอ้ว่าเป็น
ถือว่าอบอุ่นนะครับ
นักกีฬาก็เลยจมไปมัน
แขก พี่น้องมา มากมาย จากบ้านไกลบ้านไกลนะครับ
เอาแล้ว
ขอขอบคุณขอบคุณ
ไปเอาแล้ว 20 บาทนะ
ที่มาร่วมบุญนะครับ ขอให้บุญกุศลจง บันดาล
หมดแก้ว
นำพาพี่น้องเฮา ทุก
ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าง
อย่าเอาไปหลายเด้อบูด